สวัสดีครับสารากรวันนี้มาได้ครับนี่
โอ้สวัสดีครับ วันนี้มางานบุญครับผม
อ๋อมางานบุญเนาะจอยบรรยากาศเนาะวันนี้เนาะ
ผมช่วยไปจัดเก้าอี้ก่อน
มาวันนี้มางานบุญสักวันก่อนครับ
แล้วก็พระธาตุแขนขวา
เดี๋ยวสารากรรอฮับคอตันเด้อ
ครับผม
ทีนี้อาจจะไม่ได้ปรากฏว่าเปิดสร้างมากันเมื่อใดอย่างไร
อ๋อ น้ำเปิดฟ้อนเลยนะ
แต่เราทราบว่า
อ๋อ
เดี๋ยวจะป้อนนางไปพักอยู่ครับ
หลายร้อยปี
เดี๋ยวจากฟ้อนอย่างนั้นแล้วเนาะ
เป็นพันปี
เดี๋ยวรอฮับคอตันต่างวัดเนาะ
ฉะนั้นองค์พระธาตุแห่งนี้
สารากรน้ำสงพระธาตุมาแล้วบอกเปิดไปไหว้ปุ่นเลยปุ่นอะ
นะครับ
ตามไหนครับ
สามารถ
ไปไหว้ปุ่นครับปุ่น
ที่มากล้าขึ้นจะยากจะยัง
เดี๋ยวเราฮับคอตันต่างวัดเด้อเอาฟ้อนเลยเด้อเดี๋ยวฟ้อนเลยนะ
ดีป้อนนะ
นะครับก็ต้องขอ
เดี๋ยวเพลงยังหนึ่ง
ส่วนราชการก็ดีนะครับทางคณะแต่ละอำเภอนะครับ
เป็นหนานไม้นี่น้ำสงพระธาตุนะครับ
ใจ
ครับอันนี้ของแต่ละอำเภอ
แต่ละอำเภอเอาเดี๋ยวนี้มี4อำเภอแล้วเนาะ
ครับ
มันมี9อำเภอเนาะ
นะครับผู้กับยาว
นี่แต่ละอำเภอเดี๋ยวเราจัดแจงนี่เนาะ
นำคณะสภา
อันนี้ก็เป็นน้ำสงแต่ละอำเภอครับทั้งหมดมี9อำเภอครับผม
กินความตามด้วยกัน
นี่ครับ
ให้ก่อน
นี่จะส่งน้ำพระธาตุนี่เลย
ตามที่ใหญ่ๆที่ใส่รถปิกอัพมาวัดพระเจ้าตนหลวงก็ได้นะครับ
บอลบอกเปิดไว้พูดเลย
นะครับถ้าจะมีนะครับแต่ถ้าแบบนี้
ไปเลยครับไปเลย
น้ำส่งแต่ละอำเภอก็ขอเป็นตามมีสิ่งเจือปนอะไรอย่างนอกจากว่าจะเป็นเครื่องหอมเพราะว่าจะเป็นข้าวเหนียวส้มปล่อย
ปริตังเขปังปวาคานาริตังปริตานุภา โว สัทธาราคะ ตุ นเต
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลาพระสงฆ์กับอันทธานิมายังพันเต อาปุชามะพระหุกิจามยังพระหุกรณียา
ยัสสะธานีตุมเหขลังมัญญาธา
สาธุพันเต ครับสำหรับการประกอบพิธี อำเภออะไรครับผม